สวัสดีครับ ท่านรู้ไหมครับว่าทำไม ปลากัดจึงได้รับการยกย่องให้เป็น สัตว์น้ำประจำชาติ ของไทยครับ เดี๋ยวลองติดตามกันดูนะครับ เชิญครับ สวัสดีครับ ท่านรู้ไหมว่าทำไมปลากัดนะครับได้รับการยกย่องให้เป็นสัตว์น้ำประจำชาตินะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุย เรื่องความเป็นไปเป็นมากันนิดหนึ่งนะครับ ปลากัดหรือว่าอัญมณีแห่งสายน้ำเนี่ยนะครับ เป็นปลาที่มีความเกี่ยวข้อง ในวิถีชีวิตคนไทยมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ปรากฏอยู่ในวัฒนธรรม ของไทยนะครับ หลักฐานก็ปรากฏอยู่ในรูปแบบของ วรรณคดีนะครับ บทประพันธ์ ประวัติศาสตร์นะครับของชาติเนี่ย มากว่าร้อยปีนะครับ ในประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบสาม นะครับ ก็ถึงปัจจุบันก็ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ปี พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่สี่ ได้มอบปลากัดของพระองค์ ให้กับชายไทยคนหนึ่งนะครับ ต่อมาชายไทยผู้นี้เนี่ยนะครับก็ นำไปให้กับเพื่อนที่เป็นแพทย์ชาวอเมริกัน นะครับ ชื่อว่า ที ทีออดอร์นะครับ แคนเตอร์ ซึ่งทำงานอยู่สถาบันการแพทย์เบงกอล ประเทศอินเดียนะครับ เก้า ปีต่อมานะครับ ดอกเตอร์ทีโอดอร์เนี่ยนะครับ ก็ได้ พิมพ์เผยแพร่เรื่องราวเกี่ยวกับปลากัดไทย นะครับ โดยตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ว่า แมคโคโพตัส ปักเนส นะครับ ก็ทำให้ปลากัดไทยเป็นที่รู้จัก แพร่หลายอย่างมากขึ้นตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับ ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เนี่ยนะครับ ก็ยังมีผู้ที่สนใจ เรื่องปลากัดไทยนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อวิทยาศาสตร์เป็น Betta Splendens นะครับ Betta Splendens โดยนายเท็ด ซีลีแกนนะครับ เนื่องจากว่าชื่อเดิมเนี่ยนะครับก็คือ แมคโคโบตัส ปักเนสเนี่ยนะครับ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ แต่ของไทยเนี่ยเป็น Betta Splendens นะครับ ซึ่งมีชื่อสาสามัญนะครับว่าสนามิส สยาม Fighting Fish นะครับ ก็คือเมืองสยามประเทศไทยนะครับ Fighting ก็คือนักสู้นะครับ ปลากัดนักสู้แห่งเมืองสยามนะครับ คำว่าเบต้าเนี่ยนะครับ ในความหมายก็หมายถึงชนชาตินะครับของผู้เป็นนักรบนะครับ แล้ว Splendens เนี่ยนะครับ แปลว่าความสวยงามนะครับ ถ้ารวมความสองคำนะครับ Betta Splendens ก็คือนักสู้ผู้สง่างามนั่นเองนะครับ ในระดับโลกนะครับ ก็จะรู้จักปลากัดไทยในชื่อ Betta Splendens หรือว่านักสู้ผู้สง่างามนะครับ แต่ในประเทศไทยปลากัดนะครับก็คืออัญมณีแห่งสายน้ำ ด้วยลักษณะนิสัยของปลากัดนะครับที่เป็นนักสู้แล้วเป็นผู้รักถิ่นนะครับ มีสีสันสวยงาม แล้วก็มีชีวิตที่อยู่ในวิถีของวัฒนธรรมของคนไทยมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วปัจจุบันก็เป็นสัตว์น้ำสวยงามนะครับที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจส่งออกปีละร้อยกว่าล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นปลากัดในวันนี้นะครับ จึงได้รับการยกย่องให้เป็นสัตว์น้ำประจำชาตินะครับ ของชาติไทยเรานะครับ นี่ก็คือที่มานะครับ นักสู้ผู้สง่างาม อัญมณีแห่งสายน้ำนะครับ ปลากัดสัตว์น้ำประจำชาติไทยนะครับ ครับท่านก็คงได้รับรู้รับทราบไปแล้วนะครับว่าปลากัดเป็นมาอย่างไรกว่าจะมาถึงวันนี้นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆจาก A Betta Farm นำมาฝากทุกท่านครับ ฝากติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ